สวัสดีครับวันนี้ผมมีความยินดีที่มาสาธิตเครื่องมือวัดการทรุดตัวภายในตัวเขื่อนนะครับที่เราเรียกว่า Magnetic Ring Settlement Gauge นะครับ โดยของตัวอย่างนี้ก็คือเป็น ลักษณะเป็นเครื่องมือวัดนะครับเป็นลักษณะเป็นโป๊บนะครับ ต่อด้วยนะครับเทปวัดระยะ นะครับโดยที่ข้างเส้นเทปนะครับสองข้างจะเป็นสายนำสัญญาณนะครับ แล้วก็เมื่อเวลา ตัวโป๊บเนี่ยครับผ่านตัว ring magnet นะครับที่อยู่ด้านข้าง นะครับด้านข้างตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณขึ้นมานะครับแล้วก็จะมาส่งสัญญาณดังที่นี่นะครับเราก็จะทราบสัญญาณนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องเช็คว่าตัวนี้มีแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับซึ่งเราเมื่อกี้เราได้ทำการเช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับวิธีการวัดก็คือนะครับเราจะต้องทำการถ่ายระดับนะครับมาที่ปากบ่อนะครับนี่ก่อนนะครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาหัวนะครับเครื่องอ่านนะครับตัวนี้หย่อนลงไปนะครับ หย่อนลงไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงระยะที่ตัว Magnetic Ring Settlement Gauge นะครับ อยู่นะครับ มันก็จะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราปล่อยลงไปนะครับก็คือเราเลยแล้วนะครับให้ดึงกลับขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วเราก็ mark นะครับ mark ระยะนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ นะครับเสร็จแล้วเราดึงขึ้นมานะครับแล้วก็อ่านค่าว่าประมาณอย่างกรณีนี้อ่านได้ สี่เมตรสิบสี่เซนนะครับจากปากบ่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็เราก็จะปล่อยมาลงไปนะครับหา หาตัวต่อไปนะครับ โดยพื้นฐานนะครับมันก็จะติดไว้ทุกๆสามเมตรนะครับ นี่ครับ นะครับ เราก็ mark นะครับ mark นะครับ ก็ได้ประมาณเจ็ดเมตรสิบสี่เซนสิบหกเซนนะครับ นะครับเราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆจนถึงสุด นะครับก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับแต่ขอย้ำไว้นิดนึงว่าสิ่งสำคัญที่เราต้องทราบก็คือระดับระดับปากบ่อนะครับถ้าเราไม่ทราบระดับปากบ่อนะครับมันเราก็จะวัดไปก็จะไม่มีความหมายอะไรนะครับขอบคุณครับ